บทที่หนึ่งหนึ่งสองแปดรังสีของหลงหยูเสี่ย เขาไม่เคยสนใจการโจมตีของมนุษย์มากนักแม้ว่าระดับเก้าสิบเก้าจะถูกโจมตีแต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะทำร้ายเขา พัฟ เสียงแผ่วเบาทำให้ร่างกายของนายซีอองสั่นเล็กน้อยและดวงตาหมีคู่หนึ่งก็กลายเป็นสีที่น่าเหลือเชื่อกรงเล็บอันแหลมคมคู่หนึ่งที่ถูกยิง แต่เดิมก็สั่นและกระแสลมสีทองเข้มขนาดมหึมาและน่าสะพรึงกลัวก็เหมือนกับเมฆที่ระเบิดทำลายทั้งสามออกไปพร้อมกัน ทั้งวูหลินไม่มีเวลาแม้แต่จะปล่อยท่าสังหารที่เขาเตรียมไว้เดิมทีในแผนของเขาเคียวฟิวซีเวอร์ชั่นทักษะหลอมรวมเลือดและวิญญาณไม่สามารถป้องกันการโจมตีของซีอองได้จริงๆแต่ในวินาทีสุดท้ายเขาเตรียมที่จะใช้ผู้คนหลายพันคนชี้ให้เห็นว่าเขาได้กระทำการอย่างสิ้นหวังและแลกชีวิตเพื่อชีวิตเพื่อเอาชนะซีอองไฟปืนที่ถูกระงับ และกลับมาคือเขาจริงๆพยายามบีบอเจตนาปืนของเขาให้มากที่สุดด้วยความช่วยเหลือจากพลังของมิสเตอร์ซีออง แต่ความแข็งแกร่งของมิสเตอร์ซีอองนั้นน่ากลัวมากจนแม้แต่ถังวูหลินเองก็ไม่รู้ว่าหอกนี้สามารถทำร้ายมิสเตอร์ซีอองได้หรือไม่ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเขาจะสามารถทำได้หากเขาปิดกั้นด้านหน้า แต่ในเวลานี้จู่ๆการกลายพันธุ์ก็ปรากฏขึ้นกรงเล็บอันน่าสะพรึงกลัวสีทองเข้มที่ยิงโดยซีอองได้เปลี่ยนเป็นพลังแห่งความตกใจดูเหมือนว่าจะทำให้พวกเขากระเด็นออกไป แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำร้ายพวกเขา ดวงตาของซีอองเบิกกว้างแต่ในเวลานี้การจ้องมองของเขาไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ถังวูหลินแต่อยู่ที่หลงหยูเสี่ยซึ่งถือปืนขนาดยักษ์ย้ายบนไหล่ของเขาและเพิ่งยิงแสงสีน้ำเงินเข้มไปที่ร่างกาย นี่คืออะไร นี่เป็นการโจมตีประเภทใด ความกลัวที่ไม่ได้ปรากฏในใจของมิสเตอร์ซีอองมานานนับไม่ถ้วนนั้นจริงๆแล้วปรากฏต่อหน้าอาวุธของมนุษย์ที่เขาดูถูกเหยียดหยามโดยสิ้นเชิง นั่นคืออะไรกันแน่ซีอองเต็มไปด้วยความสับสนเห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้สึกถึงผลกระทบใดๆต่อการป้องกันของเขาแต่ความรู้สึกแสบร้อนที่รุนแรงก็โพล่งออกมาในร่างกายของเขา หากอวัยวะภายในของเขาไม่ได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับที่การป้องกันไม่ได้เลวร้ายไปกว่าการป้องกันภายนอกมากนัก ฉันเกรงว่าภายในร่างกายของเขาจะระเบิดในขณะนี้ ถึงกระนั้นการยิงที่ไม่โดดเด่นนั้นก็ทำให้มันเจ็บปวดจริงๆหากเขาไม่ขยับตำแหน่งของหัวใจในร่างกายโดยสัญชาตญาณหัวใจอาจถูกยิงทะลุ ในขณะนี้ การโจมตีของหุ่นยนต์ระดับสีดำระยะไกลอีกสิบเอ็ดตัวก็ปะทุขึ้นพร้อมกันและบูมเมอร์แรงขนาดใหญ่สองตัวก็ปรากฏขึ้นมาจากท้องฟ้าและตัดขึ้นไปในอากาศ การโจมตีของหุ่นยนต์ระดับสีดำระยะไกลอีกสิบตัวนั้นเหมือนกันทุกประการรังสีสีแดงสิบดวงพุ่งเข้าหาซีอองทันที ตอนนี้ร่างกายของซีอองใหญ่เกินไปและความเร็วแสงก็เร็วมากในเสี้ยววินาทีเขามีเวลาเพียงที่จะปลดปล่อยการป้องกันของเขาถึงขีดสุด อย่างไรก็ตามเมื่อแสงสีแดงตกใส่เขาความรู้สึกคล้ายกับเมื่อก่อนปรากฏขึ้นการป้องกันพื้นผิวของเขาไม่รู้สึกอะไรเลยแต่มีเสียงคำรามอยู่ในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าพลังของรังสีสีแดงเหล่านี้จะอ่อนกว่าการโจมตีครั้งก่อนมากแต่พวกมันก็ทำร้ายเขาจริงๆความรู้สึกแสบร้อนที่รุนแรงทำให้ซีอองปล่อยเสียงคำรามอันเจ็บปวดออกมา ไม่ต้องพูดถึงนายซีอองถังวูหลินอารุเหิงซือหมาจินจิก็ตกตะลึงเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่คนตรงหน้าฉันคงจะใกล้ชิดกับระดับเก้าสิบเก้าแล้วล่ะ แต่คนแบบนี้จะกระโดดด้วยความเจ็บปวดได้อย่างไรระหว่างการโจมตีของหุ่นยนต์ระดับดำดูเหมือนว่าเขาได้รับความเสียหายไม่น้อย แล้วการโจมตีที่ปล่อยออกมาจากกลไกระดับสีดำของกองทัพเทพโลหิตคืออะไร แม้แต่วิญญาณอสูรในระดับเก้าสิบเก้าก็สามารถได้รับอันตรายได้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นพวกมัน อารุเหิงและซือหมาจินจิรู้สึกลึกซึ้งที่สุดเพราะพวกเขาเกือบจะถูกยิงในกองทัพเทพโลหิต แม้ว่าอารุเหิงจะภูมิใจในความแข็งแกร่งทางร่างกายแต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับซีอองที่อยู่ตรงหน้าเขา ในเวลานี้แม้แต่ซีอองก็ไม่สามารถรับมือกับการโจมตีด้วยรังสีเหล่านี้ได้การโจมตีระยะไกลนี้จะทรงพลังขนาดไหน ร่างกายของมิสเตอร์ซีอองหดตัวลงทันทีเกือบจะเหมือนกับลูกโป่งที่แตกออกในฐานะที่เป็นสัตว์ดุร้ายที่ไม่มีใครเทียบได้สติปัญญาของเขาไม่น้อยไปกว่าปัญญาของมนุษย์ เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บจากรังสีนำทางวิญญาณเหล่านี้สิ่งแรกที่เขาคิดคือการย่อตัวของเขาลงหลังจากที่ร่างกายของเขาหดตัวลงเป้าหมายจะไม่อยู่ชัดเจนมาก อย่างน้อยก็สามารถหลบการโจมตีได้ เขาไม่ได้สนใจที่จะโจมตีถังวูหลินโดยตรงซีอองแกว่งไกวและรีบไปหาหลงหยูเสี่ยซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเขามากที่สุด หากสังเกตให้ดีคุณจะพบว่าในเวลานี้เลือดไหลออกจากปากของซีอองและการบาดเจ็บที่ทำให้เขาอาเจียนเป็นเลือดนั้นเกิดจากการนำทางวิญญาณขนาดใหญ่ของหลงหยูเสี่ย แม้ว่าถังวูหลินจะประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันแต่เขาก็มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว อึ้งเสียงคำรามของมังกรที่น่าตื่นเต้นระเบิดออกมาจากปากของถังวูหลินมังกรทองก็คำราม ในเวลาเดียวกันดวงตาของถังวูหลินก็เปล่งประกายอย่างมากและลูกศิษย์ของเขาก็ลุกขึ้นยืนความสง่างามที่มองไม่เห็นก็พุ่งออกมาจากเขาทันที นี่เป็นครั้งแรกที่เขาปลดปล่อยความสามารถโดยกำเนิดของราชามังกรทองหลังจากที่เขาทะลุระดับการฝึกฝนในวงแหวนที่เจ็ดและได้รับความสามารถของอวตารจิตวิญญาณการต่อสู้ พลังของมังกรเบ่งบานและพื้นที่โดยรอบดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีทองจางๆในทันทีและเงามังกรสีทองที่ปรากฏด้านหลังเขาก็กลายเป็นของแข็ง และดวงตาสีทองคู่นั้นก็กลายเป็นสีแดงเลือดทันทีที่จ้องมองซีออง ซีอองอยู่ในสภาพโกรธจัดมากเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขาแต่ถึงแม้จะอยู่ในสภาพนี้เมื่อดวงตาที่เปื้อนเลือดคู่หนึ่งจ้องมองเขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะสั่นไปทั้งตัว ความรู้สึกนั้นเหมือนกับความรู้สึกที่พระเจ้าทรงมีเมื่อพระองค์เพิ่งเสด็จออกมาจากส่วนลึกของโลกเขาเกือบจะล้มลงต่อหน้าเขาเมื่อประกอบกับรัศมีของเทพเจ้ามังกรที่ดูเหมือนจะปรากฏขึ้นไม่นานมานี้ ซีอองก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวอยู่ครู่หนึ่งความโกรธในใจของเขาหายไปเล็กน้อยจริงๆและการเคลื่อนไหวของเขาก็ช้าลงตามธรรมชาติ บูมจู่ๆร่างสีแดงทองก็โดนนายซีอองจากด้านข้าง อารุเหิงซือหมาจินจิสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือพวกเขาเป็นเหมือนสงครามคนที่ชอบสงครามก็มีลักษณะหนึ่งเช่นกันนั่นคือพวกเขามีประสบการณ์มากมายในการต่อสู้จริง แม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ซีอองเปลี่ยนแปลงแต่ก็เห็นได้ชัดว่าโอกาสดังกล่าวไม่ควรพลาด ทั้งวูหลินใช้พลังของมังกรเพื่อคุกคามเขาและอารุเหิงก็โจมตีโดยตรงซีอองในเวลานี้ ตัวเขาเองถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะต่อสู้ ในแง่ของการฝึกฝนอารุเหิงนั้นใกล้เคียงกับระดับของโต้หลัวมากเมื่อประกอบกับชุดเกราะต่อสู้และวิธีการลับโดยกำเนิดของนิกายกายศักดิ์สิทธิ์ เขาสามารถเอาชนะแม้แต่ดูลูโอที่เก่งกาจได้ผลกระทบรุนแรงมากจนแม้จะฝึกฝนของมิสเตอร์ซีอองแต่เขาก็ยังถูกกระแทกออกไปมากกว่าสิบเมตร แสงดาบอันเจิดจ้าตกลงมาจากท้องฟ้าในขณะนี้เหนือศีรษะของเขาโดยตรง จากนั้นซีอองก็ตอบสนองเขายกมือขวาขึ้นแล้วคว้ามีดสังหารมังกรขนาดใหญ่โดยตรง เก่งมีดสังหารมังกรส่งเสียงร้องของมังกรอย่างรุนแรงและคุณซีอองก็รู้สึกได้ถึงความอ้างว้างที่แล่นเข้ามาในหัวใจของเขา ราวกับว่ามังกรจำนวนนับไม่ถ้วนล้มลงต่อหน้าเขาและความขุ่นเคืองของมังกรที่ร่วงหล่นทั้งหมดก็มุ่งความสนใจไปที่เขาในขณะนี้ ทันใดนั้นพลังของมังกรก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันและแสงสีทองก็ฉายแสงทันทีซึ่งดูเหมือนเป็นถนนสีทอง เมื่อซีอองผ่านพ้นไปซีอองก็รู้สึกเพียงว่าจู่ๆจู่ๆก็มีแรงกดดันของกษัตริย์ที่อธิบายไม่ได้ปรากฏขึ้นทำให้เขาเป็นของเขาเองโมเมนตัมลดลง มีกระทั่งช่วงเวลาแห่งความจนมุมในร่างกาย จากนั้นเขาก็เห็นถังวูหลินสวมหมวกสีทองและชุดเกราะสีทองมีปีกมังกรกางออกด้านหลังและมีหน้ากากสีทองปิดบังใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา ในเวลานี้ร่างของถังวูหลินดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นอย่างไร้ขอบเขตบนปืนมังกรทองคำจารึกก็ส่องแสงสีทอง มังกรทุกตัวที่กรีดร้องด้วยมีดสังหารมังกรรู้สึกถึงรัศมีนี้พวกมันทั้งหมดแสดงความเคารพต่อเขาจริงๆบทที่หนึ่งหนึ่งสองเก้าทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณนักสู้ทางเลือก ทันใดนั้นดาบสังหารมังกรก็เปลี่ยนเป็นสีทองและมังกรยักษ์ย้ายเก้าตัวก็ทะยานขึ้นจากดาบทำให้ร่างของปีศาจดาวบลมอันรุนแรงซือหมาจินจิกลายเป็นสีเดียวกันมือของมิสเตอร์ซีอองที่แต่เดิมจับมีดสังหารมังกรไว้แน่นแทบจะจับมันไม่ได้ รัศมีสีทองก็ระเบิดออกมาจากร่างของถังวูหลินและออร่าเลือดที่แข็งแกร่งและรัศมีอันงดงามก็ปกคลุมสนามรบทันที สนามมังกรทองอันดุเดือด เมื่อเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งอาจอยู่ในระดับสูงสุดโต้หลัวเขาจะไม่กล้าผ่อนคลายหรือซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเลย อาณาเขตความรุนแรงของมังกรทองทำให้สหายร่วมรบทุกคนเพิ่มความแข็งแกร่งและเข้าสู่สถานะความรุนแรงของมังกรองค์ ในบรรดาพวกเขาผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดคือปีศาจดาบพายุซือหมาจินจิ มีดสังหารมังกรในมือของเขาส่งเสียงที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งซือหมาจินจิรู้สึกถึงแรงดูดขนาดใหญ่ที่มาจากใบมีดและมันดูดเขาเข้าไปทันทีและเขาก็เข้าสู่สภาวะร่างที่แท้จริงของจิตวิญญาณการต่อสู้อีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ได้ถูกควบคุมโดยเขาอีกต่อไปแต่สร้างขึ้นโดยตัวเขาเอง ดาบสังหารมังกรสั่นอย่างรุนแรงและพลังงานอันดุร้ายที่ไม่มีใครเทียบได้ก็ระเบิดออกมาจากดาบด้วยการฝึกฝนของมิสเตอร์ซีอองเขาไม่สามารถเข้าใจมันได้อีกต่อไป ดาบสังหารมังกรทะยานขึ้นไปในอากาศแสงสีทองบนใบมีดส่องแสงเจิดจ้าและคำจารึกปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับผนึกกำลังถูกปลดปล่อย ทั้งวูหลินรู้สึกถึงบางสิ่งในใจและหอกมังกรทองในมือของเขาก็หันไปสู่ถนนแห่งราชาในขณะที่เขารีบวิ่งไปหามิสเตอร์ซีอองด้วยกำลังทั้งหมดของเขาวงแหวนวิญญาณที่เจ็ดบนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้นเช่นกัน ร่างที่แท้จริงของวูฮั่น ร่างที่แท้จริงของจักรพรรดิสีน้ำเงินเงินขนาดใหญ่ไม่ปรากฏกรอการต่อสู้ของเขาก็กลายเป็นของเหลว และจากนั้นเกล็ดสีทองบนพื้นผิวของเขาก็หนาขึ้นในทันใด คนทั้งคนแกว่งไปมาและกลายเป็นมังกรทอง มังกรทองมีขนาดไม่ใหญ่นักยาวเพียงห้าเมตรแต่ทันทีที่มันปรากฏตัวสีหน้าของมิสเตอร์ซีอองก็เปลี่ยนไปอย่างมาก มังกรทองเอื้อมมือออกไปด้วยอุ้งเท้าหน้าซ้ายและมีดสังหารมังกรก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและตกไปอยู่ในอุ้งมือหน้าซ้ายของมันทันที ในความว่างเปล่ามันเป็นเพียงจังหวะเล็กน้อยได้สีทองปรากฏขึ้นบนถนนราชามุ่งหน้าตรงไปยังซีอองไปตามถนนราชาสีทองอาราม ดวงตาของซีอองหดตัวลงอย่างรุนแรงทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วคำรามผมสีทองเข้มบนร่างกายของเขายืนอยู่ตรงปลายออร่าพลุ่งพล่านที่ไม่มีใครเทียบได้ประตูออกมาจากมัน ทันใดนั้นถนนของราชาที่อยู่รอบตัวเขาก็พังทลายลงและซีอองก็เหวี่ยงกรงเล็บความกลัวสีทองเข้มคู่หนึ่งออกมาพร้อมๆกัน แม้ว่ามันจะไม่สง่างามเท่าที่ดูเมื่อตอนที่มันใหญ่โตเมื่อก่อนแต่กรงเล็บความกลัวสีทองเข้มยังคงมีพลังอยู่ที่จะฉีกโลกออกจากกัน ติ๊ง ด้วยเสียงที่คมชัดได้สีทองที่ฟาดด้วยมีดสังหารมังกรก็ชนกับกรงเล็บทองคำสีเข้มที่น่าเกรงขามของซีออง ได้สีทองสลายตัวแต่ซีอองรู้สึกราวกับว่าเขาถูกฟ้าผ่าร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง จากนั้นกลายเป็นดาวตกสีทองเข้มและบินออกไปในระยะไกลหายไปในพริบตา ด้วยวิสัยทัศน์ของดวงตาปีศาจสีม่วงของถังวูหลินเขาสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าบนพื้นผิวของกรงเล็บทองคำสีเข้มที่แหลมคมอย่างยิ่งคู่ของซีออง ช่องว่างขนาดเท่าเมล็ดข้าวถูกสร้างขึ้นโดยการชนกันของได้สีทองที่เขามีการแตกแยกช่องว่างไม่ใหญ่นักแต่มันคือกรงเล็บที่น่ากลัวสีทองเข้มจริงๆว่าทำไมซีอองถึงมีปฏิกิริยารุนแรงขนาดนี้เขาก็ไม่รู้ มังกรทองแกว่งไปมากางปีกไปด้านหลังและกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ถังวูหลินใช้รูปแบบที่แท้จริงของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาและความรู้สึกนั้นยอดเยี่ยมมาก เพียงว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่จงใจควบคุมมันรูปแบบที่แท้จริงของจิตวิญญาณนักสู้ที่ปรากฏนั้นเป็นร่างของราชามังกรทองโดยตรงไม่ใช่จักรพรรดิบลูซินเวอร์ หลังจากหายใจเข้ายาวถังวูหลินก็มองไปที่อารุเหิงพี่ชายสบายดีไหม อารุเหิงสายหมัดเหมือนถังวูหลินที่ถูกซีอองบดขยี้มันหายเป็นปกติแล้วไม่เป็นไร ร่างกายของเราถูกสร้างขึ้นมาให้คงทน ข้อมือของถังวูหลินสั่นและมีดสังหารมังกรสีทองก็บินออกมาจากมือของเขาแสงสีทองมาบรรจบกัน และซือหม่าจินจิก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามในเวลานี้สีหน้าของเขาแปลกมากและเขามองไปที่ถังวูหลินราวกับว่าเขาเห็นผี ถังวูหลินมองดูเขาด้วยความสับสนอย่างมากเขาไม่รู้ว่าเหตุใดสถานการณ์ก่อนหน้านี้จึงเกิดขึ้น เขาออกมาจากกองทัพเทพโลหิตด้วยจิตวิญญาณอันแรงกล้าหลังจากเดินได้ไม่นานเขาก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้โดยไม่คาดคิดถังวูหลินไม่พอใจเพราะพวกเขาเอาชนะซีอองได้ในทางกลับกันเขาเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าซีอองมีพลังทำลายล้างคนเช่นพวกเขาได้สาเหตุที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราประสบความสูญเสียและถอยกลับก็เพราะเราไม่เข้าใจพวกเขา ทั้งสามพยายามอย่างดีที่สุดแล้วและมีดสังหารมังกรของซือหม่าจินจิถึงกับกลายพันธุ์ในที่สุดแต่ในความเป็นจริงพวกเขายังคงไม่สามารถทำร้ายซีอองได้จริงๆในการต่อสู้ครั้งนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของการต่อสู้ไม่ใช่สามผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เป็นการยิงของหลงหยูเสี่ย ดังนั้นหลังจากที่ทั้งสามมองหน้ากันในที่สุดดวงตาของพวกเขาก็มุ่งไปที่หลงยู่เสี่ยการโจมตีของเธอคืออะไรกันแน่จริงๆแล้วมันสามารถทำร้ายซีอองผู้มีการป้องกันที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้โดยตรง ลงเครื่องก่อนแล้วหาที่พักผ่อนต้องปรับสภาพของทุกคนซีอองอาจกลับมาได้ทุกเมื่อแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากฆ่าตัวตายแต่เขาก็ต้องเตรียมพร้อม ทั้งวูหลินพาทุกคนลงไปที่พื้นเขารู้ว่าสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือทำความรู้จักกับเพื่อนที่อยู่รอบตัวเขา เดิมทีเขาคิดว่าเขาเข้าใจทั้งอารุเหิงและซือมาจินจินเป็นคู่ต่อสู้ของเขาหลังจากการต่อสู้จริงๆแล้วพวกเขาก็เข้าใจความสามารถของกันและกันดีขึ้นโดยธรรมชาติและคนอื่นๆต่างก็เป็นเพื่อนของเขาในกองทัพเทพโลหิต แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าความเข้าใจของฉันยังห่างไกลจากความลึกซึ้งเพียงพอและฉันควรจะรู้มากกว่านี้ สมาชิกของทีมมังกรโลหิตสร้างตำแหน่งอย่างรวดเร็วและอุปกรณ์ตรวจจับต่างๆและเรดาร์ขนาดเล็กก็ถูกนำไปใช้อย่างรวดเร็วก่อสร้างค่ายเล็กๆเสร็จเรียบร้อยด้วยคุณภาพและรวดเร็ว เมื่อเห็นการก่อตัวของกลกระดับสีดำมากกว่า ยี่สิบ แบบอย่างเป็นระเบียบซึ่งใช้เวลาเพียง สิบ นาทีจึงจะเสร็จสมบูรณ์อารุเหิงก็รู้สึกดีขึ้น ท้ายที่สุดเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกองทัพมากนัก มีเส้นเลือดสีน้ำเงินบนหน้าผากของซือหม่าจินชิ เขาเชื่อเสมอว่ากองทัพใต้เป็นกองทัพที่ทรงพลังที่สุดในสหพันธรัฐอยู่แล้วอย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับกองทัพเทพโลหิตที่อยู่ตรงหน้าเขา คุณรู้ไหมว่าในบรรดากองทัพใดปรมาจารย์ด้านเครื่องจักรคนไหนที่สามารถขับเคลื่อนซูเปอร์เมชาได้และมีดวงตาสูงกว่าหัวของเขาอันไหนไม่ใช่แกนนำหากต้องการเป็นแผนกหุ่นยนต์ระดับดำยศทหารต่ำสุดคือพันเอกอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้นำกลุ่มด้วย แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณละมีหุ่นยนต์ระดับสีดำอยู่ ยี่สิบสี่ ตัวรู้สึกเหมือนว่าผู้เชี่ยวชาญหุ่นยนต์เหล่านี้เป็นเหมือนทหารธรรมดาที่สุดพวกเขาทำงานหนักโดยไม่บ่นและปฏิบัติตามคำสั่งของถังวูหลินอย่างสมบูรณ์ โดยไม่พูดอะไรเลยยิ่งไปกว่านั้นคุณภาพยังสูงมากจนไม่สามารถเทียบได้กับปรมาจารย์เมชาระดับสีดำของกองทหารธรรมดา ไม่ต้องพูดถึงระดับขั้นสูงของหุ่นยนต์ของพวกเขาเอง อาวุธบนพวกมันเพียงอย่างเดียวทำให้คนอย่างซือหมาจินจินที่ไม่เคยใช้หุ่นยนต์มองดูพวกเขาด้วยความอิจฉา ไม่เพียงแต่รังสีสีน้ำเงินเข้มของหลงหยูเสี่ยเท่านั้นที่ทำร้ายซีอองแต่ยังรวมถึงรังสีสีแดงของปรมาด้านยานยนต์ระยะไกลคนอื่นด้วย นี่มันอุปกรณ์อะไรกันเนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์มาตรฐานของสหพันธ์อย่างแน่นอน ทั้งวูหลินมองไปที่ซือหมาจินฉีสิ่งที่เราเพิ่งทำถือเป็นทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ใช่หรือไม่ ซือหมาจินจิกำลังดูอุปกรณ์และเมื่อเขาได้ยินเสียงของถังวูหลินเขาก็หันกลับมาด้วยสีหน้าค่อนข้างน่าเกลียดไม่แน่นอนคุณเคยเห็นใครก็ตามที่สามารถบรรลุทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้โดยไม่สมัครใจได้หรือไม่ เขาซึมเศร้ามากตอนนี้หลังจากที่ถังวูหลินปลินปล่อยขอบเขตความรุนแรงของราชามังกรทองเขาก็ไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แม้ว่าเมื่อดาบสังหารมังกรวิวัฒนาการและตัวเขาเองก็รวมเข้ากับดาบสังหารมังกร แต่ระดับพลังยุทธทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะระเหิดและเขาก็ค้นพบความรู้สึกของการพัฒนาอย่างไรก็ตามไม่มีใครอยากสูญเสียการควบคุมการฝึกฝนที่พวกเขาทำงานหนักมาหลายปี หรือแม้แต่ถูกบังคับให้ทำการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณการต่อสู้ให้สำเร็จและกลายเป็นอาวุธในมือของผู้อื่น